ส่วนการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงของโรงพยาบาลประจำอำเภอ โรงพยาบาลเอกชน และก็จุดตรวจคัดกรองต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่นั้น เมื่อวานนี้เราตรวจไปทั้งหมดนะครับ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ราย พบผู้ติดเชื้อ ห้าสิบสอง ราย คิดเป็นร้อยละ สามจุดศูนย์เก้า นะครับ ซึ่งอาจจะสูงขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะครับ ดังนั้นก็จึงขอประกาศนะครับ ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ถ้าท่านมีประวัติว่าได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อนะครับ หรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยง รวมทั้งมีอาการไข้ไอ มีน้ำมูกเจ็บคอนะครับ หายใจเหนื่อยหอบ อาการใดอาการหนึ่งนะครับ ให้เข้าไปรับการ ขอตรวจนะครับ หรือว่าขอรับการคำปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่ทุกแห่งนะครับ และก็ในส่วนของจุดตรวจคัดกรองของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็จะมีอยู่ สอง จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็อยู่ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติแห่งนี้นะครับ โดยเข้าทางประตูหนึ่งนะครับ และอีกแห่งหนึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการในวันที่ สาม พฤษภาคม ก็คือเป็นจุดตรวจคัดกรองของสำนักงานควบคุมและป้องกันโรคที่หนึ่งเชียงใหม่นะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่ที่ศูนย์วัณโรคเดิมนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงถนนศรีดอนชัยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เข้าไปขอรับการตรวจคัดกรองได้นะครับ โดยการตรวจคัดกรองเนี่ยนะครับ ถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะมีการไม่คิดมูลค่านะครับ ในการตรวจคัดกรองครั้งนี้นะครับ ส่วนความเสี่ยงแยกตามการสัมผัสโรคนะครับ วันนี้เราก็พบว่า ผู้ที่มีประวัติสัมผัส จากสถานบันเทิงนะครับ สะสมเนี่ยลดลงเหลือร้อยละ สามสิบเก้าจุดห้า การสัมผัสในครอบครัวนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ สะสมอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสาม การสัมผัสในชุมชนนะครับ สะสมนะครับ เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดสาม และก็การสัมผัสในสถานที่ทำงานสะสมก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบจุดหก นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทั้งสามปัจจัยเสี่ยงนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ระมัดระวังในการที่จะเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ หรือว่าการไม่ ไม่ได้เว้นระยะห่างนะครับ ในการอยู่ร่วมกัน ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสนิทสนมกัน อันนี้ต้องขอให้พึงระวังไว้ด้วยนะครับ
เรื่องของการที่จะต่อสู้กับโควิดในในช่วงนี้นะครับ มีวันนี้เป็นวันแรกที่ พี่น้องประชาชนได้เข้ามาลงทะเบียนจองวัคซีนนะครับ จองฉีดวัคซีน ในล็อตที่เป็นผู้สูงอายุกับเรื่องของผู้มีโรคประจำตัวทั้งเจ็ดโรคนะครับ เอาสถิติล่าสุดที่ที่ดูเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบ ห้าพัน คนละ ที่จองจองผ่านระบบหมอพร้อมเข้ามานะครับ รวมถึงบางท่านเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาจองที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับ ก็อยากจะนำเรียนย้ำนะครับว่าอาจจะด้วย บางท่านหลายๆพวกเราหลายท่านอาจจะยังไม่ไม่คุ้นเคยกับระบบเทคโนโลยีต่างๆ หรือมีอาจจะมีความยุ่งยากในช่วงในช่วงนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ ถ้าเรามีโรคประจำตัวแล้วก็มี เป็นเป็นอายุถึงเนี่ยนะฮะเข้าเกณฑ์ก็สามารถที่จะไปติดต่อที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้เลยนะครับโรงพยาบาลสามารถที่จะ ขึ้นทะเบียนจองวัคซีนให้ให้ทุกท่านได้นะครับแม้แต่ที่รพสตก็ตามนะครับเราสามารถไปติดต่อแล้วก็ทางรพสตเนี่ยก็จะดำเนินการแจ้งชื่อไปที่โรงพยาบาลที่ เรารักษาเป็นประจำนะครับที่เราจะแสดงความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนนะครับยังไงก็ตามเนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะฮะ ได้เลือกสถานพยาบาลที่เราใช้เป็นประจำเพราะว่าก็จะมีประวัติมีอะไรต่างๆเนี่ยที่จะดูแลพวกเราได้นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของของความสะดวกในการกระจายไม่ต้องไปแออัดในที่ใดที่หนึ่งครับก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้อง